ต้องการให้เกิด
จักรวาล มันเต็มไปด้วยสิ่งที่มีอยู่จริงและไม่เป็นไปตามกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันซึ่งสร้างความแตกต่างระหว่างสสารและพลังงานและผันแปรอณูของช่องว่างและเวลา ที่อยู่บนรายชื่อปริศนาที่ยังไม่กระจ่างคือปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าหลุมดำ
เราเริ่มตระหนักกันเมื่อไม่กี่ปีก่อนว่าทุกกาแล็กซี่ตัวอย่างเช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามีหลุมดำขนาดยักษ์อยู่ที่ใจกลางของมันและเราไม่รู้ว่าหลุมดำขนาดมหึมาเหล่านี้มาจากไหนพวกมันอาจเป็นเศษซากของดาวดวงแรกก็ได้นะครับ
หลายปีมาแล้วนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์พยายามให้คำนิยามของหลุมดำที่แท้จริง และวิธีที่พวกมันดูเหมือนจะทำลายกาแล็กซี่ทั้งหมด ด้วยการเปลี่ยนให้กลายเป็นความว่างเปล่า ขณะที่นักวิจัยทำความเข้าใจพลังลึกลับของโลกของเราเองให้มากขึ้นต่อไป คำถามที่พวกเขาถามตอนนี้อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เราคิด ที่เรารู้เกี่ยวกับโลก บนโลกมีพลังที่มีสภาพเหมือนพลังที่อยู่ในหลุมดำหรือไม่ โลกมีหลุมดำในแบบฉบับของตัวเองหรือไม่ หลุมดำเกิดขึ้นบนโลกได้ตามธรรมชาติผมคาดว่ามันมีขนาดเท่าหัวเข็มหมุดหรืออาจเล็กกว่า แต่นั่นก็พอที่จะทำให้เกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ในห้วงอวกาศเมื่อดวงดาวถึงการหมดอายุขัยอนุภาคที่เหลืออยู่จะยุบตัวเข้าหาตัวเองก่อให้เกิดมวลหนาแน่นมวลหนาแน่นมากจนไม่มีอะไรใกล้เคียงสามารถรอดพ้นแรงดึงดูดของมันได้แม้แต่แสงที่เดินทางหนึ่งร้อยแปดสิบหกไมล์ต่อวินาทีก็ถูกดูดเข้าสู่วังวน
สสารก่อให้เกิดแรงดึงดูดและแรงดึงดูดก็ดูดวัตถุและหลุมดำคือวัตถุขนาดมหึมาที่ดูดทุกอย่างเข้าไปไม่มีอะไรรอดพ้นได้แม้แต่แสงครับ
หลุมดำมีขนาดใหญ่ยักษ์หลุมดำปกติมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราสี่ถึงสิบห้าเท่า อย่างไรก็ตามหลุมดำที่ใหญ่ขึ้นหรือหลุมดำมหึมามีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง หนึ่งหมื่น ล้านเท่า ขนาดของหลุมดำวัดจากเส้นวงของมันเส้นที่มองไม่เห็นที่อยู่รอบหลุมดำ มันคือจุดที่แรงดึงของหลุมนั้นมิอาจหนีรอดได้ เส้นวงคือจุดที่เราเริ่มสังเกตเห็นผลกระทบต่างๆทุกอย่างของหลุมดำ แม่เหล็กไฟฟ้าของเราจะเริ่มทำงานแปลกๆเวลาและความเป็นจริงจะถูกบิดเบือนไปมากสนามแม่เหล็กแม่เหล็กไฟฟ้าการสื่อสารทางวิทยุแสงทุกอย่างจะเริ่มโค้งงอไปหาหลุมดำ มันคือจุดที่ไม่มีวันหันกลับได้ ขณะที่หลุมดำดูดซับสสารมากขึ้นและใหญ่ขึ้นเส้นวงก็เช่นกัน เมื่อเวลาผ่านไปหลุมดำจะดูดกลืนดวงดาวแม้กระทั่งกาแล็กซี่ทั้งหมด ต่างจากเทหวัตถุที่สามารถค้นพบได้ด้วยตาเปล่าหรือกล้องโทรทัศน์หลุมดำเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นโดยสิ้นเชิงพวกมันถูกตรวจจับได้โดยทางอ้อมเท่านั้น
เราจะเห็นหลุมดำได้ก็ต่อเมื่อพวกมันกลืนกินบางอย่างแล้วเพราะเมื่อมันกลืนกินวัตถุนั้นจะร้อนขึ้นและก่อนถูกดูดเข้าไปมันจะแผ่รังสีเอ็กซ์เรย์ออกมา
ทฤษฎีเรื่องวัตถุล่องหนในจักรวาลเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์พิสูจน์เชิงคณิตศาสตร์ได้ว่าหลุมดำสามารถมีอยู่จริง แต่มันยังไม่ถูกพบจนกระทั่งเดือนมกราคมปี สองพันหนึ่ง เมื่อโจเซฟ โดแลนจากศูนย์อากาศยานกอดดาร์ดของนาซาค้นพบหลักฐานที่เป็นรูปธรรมของหลุมดำขณะกำลังวิเคราะห์ภาพจากกล้องโทรทัศน์ฮับเบิล โดแลนเห็นบางสิ่งที่ทำให้เขางุนงงแสงอัลตราไวโอเลตที่สว่างวาบออกมาจากซิกนัส เอ็กซ์ อาร์ วัน ดาวดวงหนึ่งในกาแล็กซี่ของเราห่างออกไปไม่ถึง หกพัน ปีแสง แสงสว่างวาบของอัลตราไวโอเลตที่โดแลนพบ คือรังสีของพลังงานที่เกิดขึ้นเมื่อสสารล่วงผ่านเข้าไปในเส้นวง มันหายไปในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่าแดนสนธยา หลุมดำดูดกลืนกาแล็กซี่ทั้งหมดพวกมันกลืนกินเข้าไปอย่างช้าๆและทำให้กาแล็กซี่หายวับไป เมื่อหลุมดำก่อตัวขึ้นมันก่อให้เกิดผลกระทบทางฟิสิกส์ต่อบริเวณรอบข้างเป็นระลอกขณะที่แรงดึงดูดทวีความรุนแรงขึ้น ผลกระทบอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกลับกับสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบหลุมดำ
พวกมันมีอำนาจดึงดูดซึ่งอยู่ในรูปแบบที่เรายังไม่เข้าใจดีนะครับแต่มันอยู่ภายในหลุมดำนั่นเองข้างในนั้นคืออะไรหน้าตายังไงเรายังไม่รู้แน่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในหลุมดำก็ดูคลุมเครือมันไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจดีนะ
ธรรมชาติอันคลุมเครือของหลุมดำทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนตั้งทฤษฎีว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดากว่าที่เราคิดไว้แต่แรก ความจริงสมมติฐานข้อหนึ่งกล่าวว่าหลุมดำเกิดขึ้นรอบตัวเราตลอดเวลาณระดับความรุนแรงที่แตกต่างกัน
ทางช้างเผือกเต็มไปด้วยหลุมดำมีหลุมดำเต็มไปหมด
หากมีหลุมดำนับไม่ถ้วนอยู่รายรอบโลกของเราจริงเป็นไปได้หรือไม่ที่หลุมดำอาจอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกด้วย นักทฤษฎีจอห์นฮัตชินสันบอกว่าได้หลังจากดวงดาวแตกสลายหลุมดำก่อตัวขึ้นและอาจมีหลุมดำขนาดจิ๋วอื่นๆมากมายด้วย จากหลุมดำเล็กๆจนเมื่อเวลาผ่านไปพวกมันเคลื่อนย้ายมาอย่างโลก ที่ใดมีแรงดึงดูดหลุมดำเล็กๆเหล่านี้ก็อยากจะไปที่นั่นดังนั้นหลุมดำขนาดเล็กอาจเข้าสู่แรงดึงดูดของเราและฝังตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในโลกใบนี้นะครับ ห้วงอวกาศไม่มีที่สิ้นสุดมีดาวเคราะห์มากมายเหลือขนานับและโลกคือวัตถุอีกชิ้นหนึ่งที่ถูกสร้างสันฐานและถูกเปลี่ยนแปลงโดยจักรวาลทำให้หลายคนเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ หลายปีมาแล้วมีรายงานเหตุการณ์วิปริตร้ายแรงจากทั่วโลกตั้งแต่สึนามิไปจนถึงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่สู่บริเวณในตำนานซึ่งเรือหายไปในมหาสมุทรโดยไม่สามารถอธิบายได้ดรฮัชชิสันพุ่งเป้าไปที่บริเวณระหว่างเส้นรุ้งที่ ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบ องศาเหนือและเส้นแวที่ ห้าสิบห้า ถึง แปดสิบห้า องศาตะวันตก มันเป็นที่รู้จักในนามสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ข้อบ่งชี้ทุกอย่างในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาดูจะพุ่งเป้าไปที่หลุมดำมีพลังงานแปลกๆอยู่แถวนั้นซึ่งนักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้จะอธิบายได้อย่างไร อาจเป็นไปได้มากว่ามีหลุมดำเล็กอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่ทำให้เกิดการสาบสูญที่น่าสนใจรวมทั้งการรบกวนทางเทคนิคในเครื่องบินและปัญหาเรื่องการนำทางนะครับ กว่าห้าศตวรรษ มีการรายงานว่าคนนับร้อยพบเจอกับเส้นวงด้วยตัวเองในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หลายคนเชื่อว่าตัวเองข้ามเส้นที่มองไม่เห็นซึ่งแยกพวกเขาออกจากกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จักและเข้าสู่โลกแปลกที่ไม่มีใครรู้จักซึ่งน้อยคนจะได้กลับมา มันคือบริเวณหนึ่งซึ่งเรารู้เกี่ยวกับมันน้อยจนน่าแปลกใจความจริงนักวิทยาศาสตร์บางคนกล่าวว่าเรารู้จักดวงจันทร์มากกว่าทะเลลึกของตัวเอง
เราอยู่บนดาวเคราะห์ซึ่งเรียกว่าโลกในทางเทคนิคแล้วโลกของเราน่าจะถูกเรียกว่ามหาสมุทรนะครับเราอาจรู้เรื่องผิวดวงจันทร์มากกว่าจะรู้ว่าที่จริงใต้มหาสมุทรหลายแห่งนั้นมีอะไร
นักวิทยาศาสตร์โลกเริ่มรู้สึกว่าเราสำรวจโลกของเราเองน้อยมาก จนเป็นเรื่องบ้าบอนิดหน่อยที่คิดถึงภารกิจดาวอังคาร ขณะที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอะไรอยู่ที่ก้นทะเลแถบเบอร์มิวดา
บริเวณดังกล่าวเป็นต้นเหตุของรายงานแปลกๆมากมายเกี่ยวกับเรือและเครื่องบินที่ดูเหมือนจะหายไปในอากาศอย่างลึกลับ เรื่องราวเหล่านี้เป็นผลจากจินตนาการที่เกินเลย หรือมีการรบกวนใดๆที่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ มีแรงที่ทำให้สสารหายเข้าไปในหลุมดำเหมือนที่ทำให้เรือหายไปโดยไร้ร่องรอยหรือไม่ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา จะมีหลุมดำของโลกอยู่จริงหรือไม่ เพื่อปฏิปต่อเรื่องราวเกี่ยวกับเรือในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเรามีปัญหาข้อใหญ่ เรือหลายลำแตกหรืออับปางโดยไร้ร่องรอยฆ่าชีวิตทุกคนไปกับมันด้วยนี่ทำให้เราหมดโอกาสที่จะรวบรวมรายงานว่าอะไรผิดปกติหรือเกิดอะไรขึ้นนั่นเป็นเพราะเราไม่มีใครรอดกลับมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับสาเหตุที่เรือหายไปมากมายเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของความหนาแน่นและทิศทางของสนามแม่เหล็กในบริเวณนั้น น่าสนใจตรงที่ว่าจังหวะที่ผิดปกติของสภาวะแม่เหล็กก็เป็นหนึ่งในผลพวงของกระบวนการทำลายล้างของหลุมดำ
หลุมดำดึงดูดทุกสิ่งที่อยู่รอบๆรวมทั้งสนามแม่เหล็กดังนั้นหลุมดำจึงมีสนามแม่เหล็กในตัวด้วยเมื่อบางสิ่งอยู่ข้างในหลุมดำก็ไม่ง่ายที่จะเอามันกลับออกมา
เพื่อหาหลักฐานของความวิปริตทางแม่เหล็กในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา นักประดิษฐ์และวิศวกรไฟฟ้าที่คร่ำวอดมานาน ดรรอนนี่ มิลิโอนีล่องเรือลึกเข้าไปในเขตสามเหลี่ยมเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่อยู่ลึกลงไปใต้ทะเลก่อให้เกิดสิ่งรบกวนเหล่านี้
สิ่งที่เราพยายามหาคือมันมีวังวนแม่เหล็กหรือไม่และนั่นเป็นจุดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กอย่างฉับพลันและถ้าวังวนแม่เหล็กเหล่านี้มีอยู่จริงมันจะช่วยเราบอกได้ว่ามีหลักฐานทางฟิสิกส์ที่เราต้องเรียนรู้กันใหม่ที่นี่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี่ครับ
วังวนแม่เหล็กเหล่านี้คือสาเหตุเบื้องหลังที่เรือนับร้อยถูกดึงลงใต้ผิวน้ำในสามเหลี่ยมอย่างนั้นหรือ ไม่เหลืออะไรมากนักแต่เราจะเห็นเส้นตรงเหล่านั้น นั่นคือไม้จากเรือนะครับ นี่คือท้องเรือนั่นเองครับมันชื่อวิกเซนแตกเป็นสองท่อน เมื่อดูท้องเรือเราจะเห็นว่ามันโป่งออกทำให้มันหักไปนะครับ มีซากเรือ สามร้อยถึงห้าร้อย ลำอยู่ในบริเวณที่เราตรวจพบแล้วยังต้องมีอีกมาก มาตรวัดจุดกำเนิดอนุภาคไฟฟ้าไม่เคยทำงานได้ดีในเบอร์มิวดาอุปกรณ์ตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะฮะเราไม่วันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ดรมิลิโอนีออกแบบระบบป้องกันแม่เหล็กแปรปรวนอัตโนมัติขึ้นมา อุปกรณ์นี้ถูกนำมาใช้ในเขตสามเหลี่ยมเป็นครั้งแรก
อุปกรณ์เฉพาะที่เรากำลังใช้อยู่นี้มันเรียกว่า บี ที ดี เครื่องตรวจจับเบอร์มิวดาและมันถูกตั้งไว้เพื่อหาความแปรปรวนของแม่เหล็กตรงจุดที่เราอยู่ มันจะตรวจสอบทุกอย่างที่อยู่นอกหน้าต่างสององศา ดังนั้นอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนอกสององศาเครื่องจะถูกตั้งไว้ให้ดัง เราตั้งแหล่งพลังงานระบบเก็บข้อมูลระบบเซ็นเซอร์ข้อมูลของเราการควบคุมซอฟต์แวร์
ดรมิลิโอนีใช้เวลา สิบ ปีในการพัฒนาและทดสอบอุปกรณ์ บี ที ดี ของเขามาได้รับการพิสูจน์แล้วว่าแม่นยำอย่างยิ่งจากการทดลองในห้องแลบ
มันตั้งไว้ที่หมวดตรวจสอบแล้วครับ จนป่านนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
สี่ชั่วโมงเพื่อการสาะหาเครื่อง บี ที ดี ตรวจไม่พบการเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็กอย่างฉับพลัน พายุเลือนรางอยู่ไกลๆขณะที่เรือล่องลึกเข้าไปในน่านน้ำที่ไม่รู้จัก ทันใดนั้นมันดังขึ้น
โอ้มันดังแล้วครับ ใช่ ใช่ใช่บางอย่างทำให้มันร้อง ตอนนี้เพื่อความแน่ใจเราจะตั้งระบบใหม่อีกครั้งหนึ่ง กลับลำผมอยากกลับไปอีกครั้ง
ขณะล่องผ่านท้องทะเลลึกลับและลวงตาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาดรรอนนี่มิลิโอนีใช้เครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็กในการหาหลักฐานของหลุมดำบนโลกซึ่งอยู่ในรูปของวังวนแม่เหล็ก เมื่อตั้งเครื่องเพื่อตรวจจับความผันแปรของคลื่นแม่เหล็กในมหาสมุทรอุปกรณ์ บี ที ดี ยังคงเงียบจนกระทั่งตอนนี้
โอ้มันดังแล้ว
อุปกรณ์ บี ที ดี ดังขึ้นมา มันอาจเป็นความวิปริตเพียงครั้งเดียว ดอกเตอร์มิลิโอนีสั่งให้เรือหันกลับและย้อนรอยกลับไปที่เดิมอีกครั้ง
ถ้าไม่เกิดขึ้นครั้งเดียวโดยไม่มีอีกแล้วอาจเป็นได้ว่ามีปฏิกิริยาภูเขาไฟเกิดขึ้นหินภูเขาไฟใต้จุดที่เรากำลังเข้าใกล้ทีนี้ถ้าเรากลับไปและเริ่มสุ่มตรวจไปเรื่อยๆเราจะรับสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นซึ่งเปลี่ยนทางของคลื่นแม่เหล็กตามธรรมชาติในบริเวณนี้ครับ มันน่าตื่นเต้นมากฮะ เราอาจพบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ก็ได้นะครับ โอ้เราได้แล้ว
มันดังอีกแล้ว
เราอยู่ในบริเวณเดียวกับที่เคยมาเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเรากลับมาได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งดูเหมือนจะเป็นบริเวณนี้พอดีที่เราพบค่าผันแปรของคลื่นแม่เหล็กเกิดขึ้นบริเวณนี้ครับ อาจมีความร้อนของคลื่นแม่เหล็กอยู่แถวนี้ก็ได้นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเอ่อผมกำลังจะได้ข้อมูลจากตรงนี้สามสิบสององศา สิบแปดนาทีเหนือหกสิบสี่องศาห้าสิบสามนาทีตะวันตก เราจะหันกลับไป
ดรมิลิโอนีสั่งเรือให้ย้อนรอยกลับไปเส้นทางเดิมเป็นครั้งที่สามเพื่อยืนยันจุดต้องสงสัยนี้
อีกครั้งนะวันครั้งที่สาม เราเจอแล้วเราได้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ใช่สัญญาณเราดังอีกแล้ว ดับเครื่องยนต์ให้หมด
ทันใดนั้นกล้องใช้การไม่ได้
เรากำลังทดลองร่วมกับรอนนี่ด้วยเครื่องตรวจจับวังวนแม่เหล็กเครื่องใหม่และมันดับไป ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมไม่คาดคิดและทันทีที่มันดับไปแบตเตอรี่กล้องก็หมดกล้องมีเทคโนโลยีที่พรั่งพร้อมและเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อ่อนไหวมากมันเป็นกล้องความละเอียดสูงปกติมันจะไม่เป็นอะไรยกเว้นเวลามีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนอย่างรุนแรงพอมันดับและแบตเตอรี่หมดจึงเป็นเรื่องที่แปลกมากจริงๆ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
มีบางอย่างเกิดขึ้นบริเวณนี้นะและเราผ่านมาสามรอบแล้วในบริเวณที่เกิดปฏิกิริยาเราเสียแบตเตอรี่ของกล้องไปกล้องเริ่มใช้การไม่ได้ทันทีและระบบก็ส่งเสียงร้องขึ้นทุกครั้ง ที่ไหนสักแห่งแถวๆตรงบริเวณนี้ซึ่งเราทำแผนที่ไว้แล้วด้วย จี พี เอส นี่อาจเป็นวงวนแม่เหล็กของจริงก็ได้นะ